สวัสดีครับ ด้วยวิกฤตการณ์ที่ผ่านมานะครับ ก็ทุกคนนะครับก็อยู่ในสถานการณ์ที่ยากลำบากนะครับ ทีมงาน Easy Network ก็ตั้งใจที่จะทำ Easy Network Gift Box ขึ้นมานะครับ เพื่อที่จะ ส่งกำลังใจนะครับ ให้ถึงกับทุกท่านนะครับผม ก็เปิดออกมานะครับ ก็จะเป็นข้อความให้กำลังใจนะครับ ว่าสู้ๆนะ อย่ายอมแพ้ Don't give up ครับ ภายในนะครับก็อย่างแรกนะครับที่จะขาดไม่ได้นะครับ ก็คือสมุดนิทานของมูลนิธิเด็กนะครับ ก็ Easy Network นะครับ ดูแลมูลนิธิเด็กมา 11 ปีนะครับผมตั้งแต่เปิดบริษัทนะครับ ก็ Easy Network ใช้สมุดนิทานนี้นะครับเป็นสื่อแทนสคสนะครับเพื่อที่จะส่งความสุขถึงกับ partner แล้วก็คู่ค้าทุกท่านนะครับผม อีกนัยยะหนึ่งนะครับก็เป็นสะพานบุญนะครับเผื่อว่า partner หรือคู่ค้าท่านใดนะครับ สนใจที่จะร่วมดูแลสังคม ร่วมดูแลมูลนิธิเด็กไปด้วยกันนะครับ ก็สามารถติดตามโครงการของ มูลนิธิเด็กได้ในเล่มนะครับผม ส่วนที่2นะครับก็เป็น แฟลชไดรฟ์นะครับแฟลชไดรฟ์ทีมงานเลือกเป็นแฟลชไดรฟ์โลหะนะครับ อย่างดีเป็นรูปกุญแจนะครับ ก็สื่อให้ถึงกุญแจที่นำพาไปสู่ความสำเร็จนะครับ ก็เราทำงานด้วยกันนะครับ สำหรับตัวสายคล้องคอนะครับ ทีมงานก็เลือกเป็นขนาดใหญ่นะครับ สามารถใช้งานได้อเนกประสงค์นะครับ ก็สามารถที่จะคล้องแฟลชไดรฟ์อันนี้ก็ได้นะครับ หรือว่านำไปคล้องกุญแจรถบัตรพนักงานโทรศัพท์นะครับ สามารถใช้งานได้อเนกประสงค์นะครับผม ต่อมานะครับ ก็จะเป็นเสื้อยืดนะครับ ก็ ในปีนี้นะครับ ทีมงานเนี่ยเลือกที่จะเป็นโลโก้แบบคลาสสิกนะครับ เพื่อให้ใส่ได้ทุกยุคทุกสมัยนะครับผม แล้วก็ทางด้านล่างนะครับ มีเขียนว่ากระทรวงอินเทอร์เน็ตนะครับ หรือว่า Ministry of Internet นะครับ ก็สื่อให้ถึงว่าถ้าหากว่านึกถึงระบบอินเทอร์เน็ตนะครับ นึกถึงระบบ network นะครับ ก็ให้นึกถึง Easy Network นะครับ ตัวผ้านะครับทีมงานเลือกที่จะใช้เป็นผ้าพรีเมียม super soft นะครับ ดีที่สุดในตลาดนะครับ เปรียบเทียบได้กับแบรนด์ดัง ๆ นะครับ เพื่อให้ partner ทุกท่านได้สวมใส่กันสบายนะครับผม สำหรับส่วนต่อมานะครับก็เป็นสมุดนะครับ ก็เช่นกันครับทีมงานเลือกใช้วัสดุที่พรีเมียมที่สุดนะครับ เป็น ปกแข็งนะครับ เคลือบหนัง PU นะครับ มีสายคล้องนะครับ แล้วก็มีริบบิ้นที่คั่นหนังสือนะครับ ภายในนะครับก็มี ทั้งพิมพ์แบบตารางนะครับ แล้วก็พิมพ์แบบบรรทัดนะครับ แล้วก็แบบที่เป็นหน้าเปล่าไม่พิมพ์นะครับเผื่อใช้ในงานอเนกประสงค์ที่สุดนะครับ ก็ตั้งใจที่จะออกแบบให้ ดีที่สุดนะครับ ใช้งานได้เหมาะสมนะครับ แล้วก็ ใช้งานได้ตลอดเวลานะครับผม ในตัวกล่องเองนะครับ ทีมงานก็ออกแบบนะครับ ให้ถูกนำกลับมาใช้ใหม่ได้นะครับ เป็นกล่องไปรษณีย์นะครับผมก็เพียงแค่พลิกกลับด้านนะครับ ก็ขึ้นมาใช้เป็นกล่องพัสดุกล่องไปรษณีย์ได้นะครับ แล้วก็ยังมีข้อความให้กำลังใจนะครับ สู้ๆนะ อยู่ข้างๆเสมอ Don't give up ขอบคุณครับ